นะครับ แต่ว่าไม่ได้กรีดหลายวันนะครับ ครับหน้ายางก็จะแข็งนะครับ มากรีดยาง เพราะว่า ตอนเช้านะผมลืมนะครับ ลืมสองต้นนะครับ ไม่ได้กรีดนะครับ ตอนตี 4นะครับ <laughs> พอมาดูตอนหยอดน้ำกรดครับอ้าว ไม่มีน้ำยางนะครับ ก็ลืมกรีดนะครับ เนี่ยฮะอันนี้มีดหนึ่งนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มันเหลืออยู่สองต้นนะครับ ผมลืมนะครับ โอ้ยนะครับ ก็จะมานะครับ ฟันต้นมันลำมันนะครับ ฟัน มาฟันตอนกลางคืนนะครับ จะมาปลูกมันนะครับ เพราะว่า งานผมมันหลายนะครับ นะฮะ ครับแต่ก็ ลืม เอาขาตั้งกล้องมานะครับ นะ โอ้ยนะครับ <laughs> กรีดมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดด้วยฮะนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับนะ ถ้าไม่ อันนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับ ปกติจะกรีด สองมือนะครับ แต่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ นะ นี่ครับน้ำยางก็ กลางคืนนะครับนะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมาฟัน ครับต้นมันนะครับ เพราะว่าตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ จะมาปลูกนะครับ นะฮะเพราะว่าข้าวก็สุกแล้วนะครับ จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรนะครับ งานมันเยอะนะครับนะฮะ ครับ ครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ ครับ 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 ก็ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบ3 อาทิตย์นะครับ นะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเวลานะครับ นะครับ ไปกรีดเมื่อคืนนะครับ ตอนตี 4กว่าๆนะครับ ทีนี้ลืมครับ ลืมกรีดสองต้นนะครับ ครับ ครับ อ๋อลืมต้นนี้นะฮะ ครับ เนี่ยต้นนี้ยังไม่มี แม้แต่หยดเดียวนะครับ เพราะว่า ลืมนะครับ แต่ว่าไม่ได้กรีดหลายวันนะครับ ครับหน้ายางก็จะแข็งนะครับ ไม่ค่อยถนัดนะฮะมือเดียวนะครับ ครับ เนี่ยครับ ครับยางผมกรีดแบบธรรมชาตินะฮะ ผมไม่ได้ใช้ยา เร่งน้ำยางนะฮะผมกรีดแบบธรรมชาตินะครับ นี่ฮะน้ำยาง นะครับ เนี่ย ครับนะฮะ ครับนะฮะเดี๋ยวไปดู ตอน4 ทุ่มนะฮะว่าน้ำยางจะเยอะแค่ไหนนะครับไปดูนะครับนี่ครับก็น้ำยางก็ครับ นะครับผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ นะครับ ก็ยัง หยด แรงอยู่นะครับเพราะว่า วันนี้อากาศเย็นนะครับ ครับก็ พี่น้องได้ยินเสียงเขียดไหมครับ นะฮะตั้งใจฟังนะครับจะได้ยิน เขียดมะนาวนะครับ นะ ครับ ก็ เตรียมน้ำกรดนะครับเตรียมว่าจะหยอดนะครับ แต่ว่ามันยังหยดอยู่นะครับ นะ อันนี้ ต้นที่1นะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่2ครับ ครับมาดูต้นที่2นะครับ ครับตอนนี้ก็เวลานะครับ4 ทุ่มนะครับเกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ครับ นี่ก็นะครับ เป็น หนึ่ง กรีด เขาเรียกว่า มีดเดียวนะครับ นะครับ ก็ กรีดมือเดียวนะครับเพราะว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับมันก็อาจ จะไม่ถึง ท่อน้ำยางแบบดีเท่าไหร่นะครับ นะฮะก็เนี่ยฮะ นี่ครับน้ำยางก็ได้ประมาณนี้นะครับ มันก็ยังหยดอยู่นะครับแต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นะครับ ครับก็ วิดีโอคลิปนี้นะครับก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้มันดึกครับเนี่ย ครับตัดลำมันก็ไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามัน คือว่าง่วงนอนนะครับเพราะว่าผมมันทำงานหลายอย่างนะครับ กลางวันก็เกี่ยวข้าวนะครับขนข้าวนะฮะเพราะว่าข้าวก็สุกนะครับ